โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme ด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมตัวละคร Mr. Duke เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลง ผมจะมาทำต่อเนาะก็จะมาลงคลิปGrave 2นะผมจะมาลง Grave 2ให้ดูนะครับผม100รอบนะผมว่าจะได้ KM นะผมตัวหลักผมก็ตอนนี้มีอยู่ 4.6M นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวไก่นะครับผมว่า ตัวไก่ผมเอาเงินออกแล้วแหละเดี๋ยวแต่ว่าผมจะให้ดูเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ0เซนนะผมแล้วก็0เซนนะครับ ก็ตัวนี้0เซนนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคเรากลับมาหน้าจอหลักเหมือนเดิมนะครับของก็เอาออกเรียบร้อยแล้วใบบวกอะไรก็เอาออกเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้ดู1รอบเหมือนเดิมนะครับผม รอบเหมือนเดิม โอเคเราเข้าดันกันไปเลยครับนี่ Grave 2นะครับผม ดูกันว่า Grave 2เราจะ100รอบอ่ะเราจะได้ทั้งหมดกี่ M นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากดสตาร์ทไปเลยครับผม ก็บัตรดันซื้อมาเท่าไหร่วะ 33,000 มันเอ้าไอ้เหี้ยไม่โดน นี่ลงครั้งแรกนะครับผมเอาซาเวตลงครั้งแรกครับก็ลงไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกเก็บ2อ่ะ โตเก็บองเก็บทูอ่ะ เก็บตรงเก็บตังเก็บตรงเก็บตังก่อน ทีปุ๊บ ก็หันหลัง ปุ๊บ ทีอีกครั้งปุ๊บ เฮ้ย ยังไม่เป็นนะนี่ <laughs> โอเค เฮ้ยแต่ของก็ตบเยอะอยู่นะ มาดูกันว่าผมจะได้กี่ M นะครับผมสำหรับ100รอบเก็บ2นะครับ นี่เรา E ปุ๊บ E ไม่ต้องประหยัดมานานนะผม E ไปเลยครับ โอเคผมยังไม่ได้จับเวลาเลยว่าเกฟ2เขาลงกี่นาทีอ่ะ ไม่ได้จับเลยเดี๋ยว รอดูอีกทีนะครับ ปุ๊บ ปังปุ๊บ เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ ไม่เคยลงนะเกฟ2ผมไม่เคยลงนะครับลง ลงแต่กับเพื่อนให้เพื่อนพาลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ลงเอง เตรดที่5นะครับผม ปุ๊บ ปึ้ง ปึ้ง มัน E อย่างเดียวเว้ยไอเนี่ย <laughs> กด E อย่างเดียวไอเนี่ย ปุ๊บ ผ่านไปแล้ว1นาทีตอนนี้ ปุ๊บปังทีเดียว stage ที่7ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่โดน เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมลอยกระทงเนาะแต่ว่าผมจะไม่นับรวมนะครับผมจะไม่นับรวมลอยกระทงนะครับเอาแบบ standard เลยเดิมๆแบบ นับรวมลอยกระทงนะครับ ก็มันจะมีกันแตกเกฟ2มันจะมีกันแตกที่อยู่ drop จากบอสในดันเนาะนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะปรับหรือเปล่านะไม่รู้ว่าเขาจะปรับหรือเปล่านะครับ โอเคมาถึงด่านบอสแล้วครับผมก็ใช้เวลา1นาที28วิละ รอดูนะผมว่า อีบอสที่โดนตายหรือเปล่า <laughs> status ผมก็ไม่ต้องดูเนาะได้ดูไปแล้ว ปุ๊บ ปังทีเดียวแตกครับผม ชิลแล้วแบบนี้ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะที่ผมอัดคลิปมาก็ประมาณ4นาทีละ ก็ลงประมาณ3นาทีครึ่งได้มั้งดูทรงแล้วเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวรอกระดานโจ๊กกัน โอเคเงินในดันก็ได้5,662 เซนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคนดู โอเค เราไปด่านโจ๊กกันครับผม โอเคกดเข้าไปด่านโจ๊กเลยครับ let's go โจ๊กก็ถ้าได้ S ก็ได้ 9,100 เนาะ 9,100 เซน ขอบพวกขอบเขียวขอบฟ้าขอบขาวขอบ เอ้ยไม่ใช่ดิขอบฟ้า ก็โยนNPC ยูกิเหมือนเดิมนะครับ โอเคจบแล้วโอ้ยลงเร็วอยู่นะไม่ถือว่าเร็วอยู่นะผมว่า ออกแบบออกลูกง่ายง่ายกว่าเกฟ1เยอะเลยเกฟ2อ่ะ โอเคก็ได้ประมาณนี้ผม 9,100 เนาะ โอเคครับคนดูเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมลงครบ100รอบนะผมมาดูกันว่าเกฟ2เราจะ ได้ทั้งหมดกี่ M นะครับผมเกฟ1เราได้ไป หัก ขายของหักค่า ปัดดันไปแล้วได้5 ล้าน 5 ล้าน 7เนาะก็ มาดูว่าเกฟ2เราจะได้เท่าไหร่โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนครบ100รอบกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคนดู
2,000 years later.
โอเคครับคุณดูตอนนี้ผมก็ทำการลงดัน Grave 2เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันว่าผมได้ของเท่าไหร่นะครับผมก็ได้นะครับผม ORB slot นะครับผมได้มา513ชิ้นนะครับผมแล้วก็ ORB box 2-5 นะครับผมได้มา205ชิ้นนะครับผมก็มีเท่านี้กระทงก็ได้32ชิ้นนะครับแต่ เราไม่นับนะครับผมอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆเนาะโอเคแล้วก็ได้ไปบวก101ชิ้นเฮ้ยได้เยอะนะแล้วก็ได้กันแตกมา9ชิ้นนะผมกันแตกผม drop ได้จากตัวบอสใน Grave นะครับผม Grave 2นะผมได้มา2ใบนะครับผมแล้วก็นอกนั้นเป็นของ drop มาจากโจ๊กล้วนๆเลยนะครับผมเงิน M ที่ได้นะครับผมได้ จาก4.6 ล้านป่ะ4.6 ล้านได้มา7.1 ล้านนะครับผมก็ได้เพิ่มมาประมาณ2.5 ล้านป่ะประมาณ2.5 ล้านมั้ง โอเคเดี๋ยวผมให้ดูตัวไก่นะผมว่าผมได้เงินเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปหน้าจอ เลยโอเค ผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอเนาะมา ตัวที่1นะผมได้1,945,000นะครับผมแล้วก็ ตัวที่2ตัวนี้นะครับได้1,966,000นะครับผมประมาณนี้ก็ตัวที่3นะครับผม ตัวที่3จะได้1,915,000นะผมก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรากลับหน้าจอหลักกันนะครับผมโอเค ก็เกมกันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมคนดูเดี๋ยวผมให้ดู หน้าคำนวณนะครับผมหน้าคำนวณที่ผมคำนวณไว้เนาะ ส่วนเรื่องราคานี้ผมได้ทำการคำนวณแล้วก็ได้เปิดส่องแล้วครับแต่ผมเปิดส่องที่ตัวเด็กนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู หน้าคำนวณกันนะผมว่าผมได้ ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม โอเค โอเคมาแล้วเมื่อกี้มันบั๊กปะ ปุ๊บโอเคเปิดใหม่โอเคได้แล้วครับผม ก็ลงดัน Grave 2นะผม100รอบนะผมราคาบัตรดันนะครับผมซื้อมา 33,995 เซนนะผม100ใบก็3,999,500 เซนนะผมก็ประมาณนี้นะผม ก็เงินที่มีอยู่แล้วนะครับผม4.6 ล้านเนาะ4.6 ล้าน ก็ลงดันได้เพิ่มมาอีก2 ล้าน 2.4 ล้านก็จะเป็น7.1 ล้านประมาณนี้นะครับผม หลักได้2,487,000นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ เงินที่ตัวไก่นะครับผมตัวไก่ที่1ก็1.9 ล้านแล้วก็1.9 ล้านนะครับผมแล้วก็ได้ตัวนี้ก็1,994,000นะครับผมก็1,960,000นะครับผมก็ รวมทั้งหมดนะผมที่ได้นะผมก็8 ล้าน8 ล้านรวมทั้งหมดนะครับ8,315,361 เซนนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เรามาหักลบบัตรดันออกเนาะก็จะได้5.3 ล้านนะครับผม5.3 ล้านอันนั้น อันเก่าได้เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้เก็บหนึ่งอะ ประมาณ5.1 ล้านป่ะประมาณนั้นแล้วก็ขายของนะผมนี่ คำนวณมาแล้วขายของ ORB นะผมได้200ก็ขายได้287,000นะครับผมแล้วก็ ORB slot นะครับผม513ชิ้นนะผมอันละ600เนาะก็ขายได้ 37,800นะผมก็ใบบวกนะผม101ใบใบละ 6,500นะผมตอนนี้ใบละ 6,500นะ เมื่อวานที่ผมลงคลิปไปน่าจะประมาณ 7,200 7,200ป่ะ ขายได้ 656,000นะผม 6,500 แล้วก็ตั้งแต่9ชิ้นนะผมใบละ 80,000นะตอนนี้ เมื่อวานใบละ 90,000 95,000เหลือ 80,000ละตอนนี้ก็ได้702,000นะผมก็รวมทั้งหมดที่ขายได้นะผมก็ประมาณ 1,900,000 อีก 70,000นะผมประมาณนี้นะผมก็เอามาบวกกับ ที่เราลงดันได้นะผมก็ได้7,300,000นะผมได้เยอะนะ ลงเกฟ2เมื่อวานได้ เท่าไหร่วะ5,700,000ได้ 5,700,000นี่ได้ 7,200,000นะครับผมสำหรับเกฟ2นะเวลาที่ลง100รอบก็ประมาณ8ชั่วโมงเหมือนกันครับเวลาห่างกันแค่20วิครับประมาณนี้ผมก็เลยเอาตีเป็นรวมๆมาเลยประมาณ8ชั่วโมงครับประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับการลงเกฟ2 100รอบนะผม ก็คนดูก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะครับผมว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันนะสำหรับผมว่าเกฟ2ก็ได้เยอะนะผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกฟ3นะผมคลิปเกฟ3น่าจะรอสักพักนะครับผมเพราะว่า ผมไม่ได้ stream ไม่ได้อะไรก็2วันนะครับผมโอเคประมาณนี้ โอเคครับคนดูก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับการลงเกฟ2นะก็ ฝากคนดูนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ อันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใคร ชื่นชอบ ดันไหนก็ไปลงได้นะครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้ถ้าเดมก็ขายกัน38เนาะรับ35ประมาณนี้ครับผมโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับผมถ้า ผมคำนวณผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยเลยครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับคนดู
私。